สวิตช์สตาร์ทนะครับ กดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ บางครั้ง มันแค่สกปรกเฉยๆนะครับถอดมาทำความสะอาด คันนี้ก็เหมือนกันนะติดบ้างไม่ติดบ้าง เดี๋ยวลองถอดมาดูว่าจะ แก้ไขได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนนะครับ ไม่ได้ก็เปลี่ยน แต่อันนี้ก่อนจะเปลี่ยนเรา ลองแก้ไขดูก่อนนะ ก็ช่วย เซฟงบประมาณลูกค้าไปได้ แต่ถ้ามันรื้อไม่ได้ก็ รื้อไม่ได้แก้ไขไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างว่านะ แอปขึ้น เนี่ยหน้าคอนแทคมันเนี่ย เห็นไหมมันแตะอยู่แค่ปลายๆเนี่ย ตามจริงมันต้องค่อนข้างเต็มหน้านะครับก็เดี๋ยว กระดาษทรายขัด ดูด้านนี้ ด้านนี้ก็แทบไม่ต่างกัน เป็นคลิกคือเป็นคราบสกปรก พยายามขัดให้หน้าสัมผัสมันเรียบนะครับ แล้วก็ ไม่เอียงนะ